ครับท่านประธานครับกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ผมจะ แก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา 11 นี้ ก็คือ ผมเรียน ตามตรงนะครับว่า ฉบับ แก้ไขของ สมาชิกสภานิติบัญญัตินั้น เราได้เห็นแล้วว่า เดิมในมาตรา 17 อนุ 7 ของพรบอ้อยน้ำตาลนั้น มันสร้างความ เหลื่อมล้ำสร้างความไม่เป็นธรรมให้กับองค์กรนะครับ ในการที่ สำนักงานอ้อยและน้ำตาล จะไปออกระเบียบ เพื่อที่ จะจำกัดจำนวนของ ปริมาณอ้อยของแต่ละองค์กร ทำให้องค์กรหนึ่งองค์กรใดนั้นได้เปรียบเสียเปรียบ ผมจึงแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นในมาตรา 17 นี้ ซึ่งเดิมเกี่ยวข้องในมาตรา 17 อนุ 7 อันนั้น ทางกรรมาธิการไม่ได้แก้ไข ท่านประธานครับผมเรียนว่า อุตสาหกรรมอ้อยเนี่ย มันเป็นเรื่องของพี่น้องชาวไร่อ้อย โรงงาน แล้วก็คณะกรรมการอ้อย น้ำตาลทราย ดังนั้นผมจะเรียนเพื่อบันทึกไว้นะครับว่า ผลประโยชน์ตรงนี้ มันไม่เป็นธรรม ทั้ง3กลุ่มดังที่กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็น ชาวไร่อ้อย ตามมาตรา 4 เนี่ยองค์กรต่างๆจะมีอยู่ในมาตรา 4 พรบอ้อยน้ำตาลทราย ตั้งแต่ 2527 แต่ปรากฏว่า สำนักงานอ้อยน้ำตาลซึ่ง ดูแลในเรื่องการขึ้นทะเบียน ขององค์กรอ้อย ได้ไป จำกัดจำนวน ของอ้อย แต่ละโรงงาน ยกตัวอย่างให้ฟังว่า ผมไปชี้แจงแล้วนะในการมาธิการนะครับว่า ท่านอาจจะ ตอบว่าก็ไม่ได้แก้นี่มาตรา 17 อนุ 7 ผมไม่เถียง แต่ผมเรียนท่านประธานนะครับว่า อุตสาหกรรมอ้อยนั้นมีผลประโยชน์มหาศาล และมีคนเพียงกลุ่มเดียว หน้าเดิมๆฮะ หาประโยชน์อยู่ตรงนี้ตลอดมา โดยกีดกัน องค์กรที่ อยู่ในพรบอ้อยน้ำตาล ตามมาตรา 4 ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านประธานฟังนะครับว่า อาจจะ ชี้แจง ว่าก็ไม่ได้แก้มาตรา 17 อนุ 7 ดังที่กล่าว แต่ท่านประธานครับถ้าหากว่าผมไม่เพิ่มเติมตรงนี้ ในมาตรา 11 นี้ไว้ กลุ่มคนเหล่านี้ ก็จะไปออกระเบียบของ กระทรวงอุตสาหกรรม ในการออกระเบียบที่ จะจำกัดปริมาณอ้อยที่ 55% อย่างแน่นอน เพราะมันเป็นผลประโยชน์ กลุ่มเดียวคือสมาคมชาวไร่อ้อย แต่ว่าจะกีดกัน ชุมนุมสหกรณ์หรือองค์กรอื่นที่มีระดับเล็กๆยกตัวอย่างอีกว่า สมาคม ชาวไร่อ้อย ก็เป็นองค์กร หรือ องค์กรอื่นๆที่เป็นองค์กรนั้น ปริมาณผลิตอ้อยต่างกันสิ้นเชิง สมาคมชาวไร่อ้อย น่าจะมีปริมาณการผลิตอ้อย เกิน 90% นอกนั้นเป็น ชุมนุมสหกรณ์ หรือองค์กรอื่นๆตามพรบอ้อยน้ำตาลทราย ท่านประธานครับ เมื่อไปออกระเบียบ ว่าองค์กร ที่จะส่งน้ำตาลในแต่โรงงานนั้น ต้องมีจำนวนอ้อย ส่ง เกิน 55% ขึ้นไป ท่านประธานย้อนไปดูตัวเลขครับ สมาคมชาวไร่อ้อยมีผลผลิตรวม 90% องค์กรอื่นๆมี 10% แล้วมันจะเอาตรงไหนไปสู้ มันจะเอาตรงไหนไปมี 55% ท่านประธาน นี่คือการเอาเปรียบ นี่คือการหาประโยชน์ กับคนกลุ่มเดียว หน้าเดิมๆ กับอุตสาหกรรมอ้อย ดังนั้น เราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ เรียนสมาชิกนะครับเพื่อนสมาชิกว่าการออกกฎหมาย มันต้องได้รับความเป็นธรรม ทุกกลุ่ม ไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ จะต้องได้รับผลประโยชน์ กับกฎหมายที่เราออกไป ดังนั้น ผมจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำเรียนท่านประธาน เพื่อ เพิ่มเติม ในมาตรา 11 ว่า สมาคมชาวไร่อ้อย หรือชุมนุมสหกรณ์ชาวไร่อ้อย ซึ่งขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะ ไม่ให้คนที่หาประโยชน์กลุ่มเดียวนี้ ไปออกระเบียบ 55% เพื่อขจัดองค์กรอื่นๆเหลือเพียง องค์กรเดียว ตรงนี้มีผลประโยชน์อย่างไรครับท่านประธาน ผมนำเรียนว่า องค์กรที่ อยู่ตามมาตรา 4 นั้น สามารถที่จะ ไปเก็บเงินบำรุง ตรงนี้หัวใจสำคัญนะครับ ไปเก็บเงินบำรุงจากสมาชิก สมาคมชาวไร่อ้อย มีสัดส่วนการผลิตอ้อย 90% สามารถที่จะเก็บ ค่าบำรุงสมาคมได้ 1% ของราคาอ้อย 90 ล้านตัน 1% เป็นเงินเท่าไหร่ครับ ที่องค์กร ที่บอกนี้ เอาประโยชน์ไป กี่ร้อยล้าน แล้วบันทึกไว้ในสภาสิครับว่า เมื่อเก็บเงินจากชาวไร่อ้อยไปแล้ว เอาไปทำอะไรบ้าง ผมไม่ได้พูดนะครับว่าเอาไปเที่ยวต่างประเทศกัน ผมไม่ได้พูดนะครับว่าเอาไปใช้โดยไม่มีการตรวจสอบ เถียงสิครับ ดังนั้น สิ่งที่ผมปรารถนาก็คือ ท่าน 90% ของผลผลิตอ้อย เอาไปเถอะครับ เก็บไปเถอะครับ แต่อย่าไปยุ่งกับองค์กรเล็กๆเขา มันเก็บได้แต่1 บาทถึง10 บาท แต่ถ้าหากว่าสหกรณ์ชาวไร่อ้อยอื่นเล็กๆเนี่ยอยู่เนี่ย มันเป็นก้างขวางคอ ถ้าหากว่าไปเก็บแพง3 บาท 5 บาท สมาชิกชาวไร่อ้อยก็จะไหลมาที่องค์กรเล็กๆนี่คือผลประโยชน์ จากการออกกฎหมายพรบอ้อยนี้ ผมจึงนำเรียนท่านประธาน เพื่อที่จะรักษาประโยชน์ ของการออกกฎหมาย ให้เป็นธรรม กับทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ จะได้ประโยชน์จากการออกกฎหมายฉบับนี้ ผมจึง นำเรียนท่านประธาน ฝากเพื่อนสมาชิกให้พิจารณาที่ผมเพิ่มเติมคำในมาตรา 11 นี้ขอบพระคุณครับ
ครับเชิญกรรมาธิการชี้แจงครับ
ขออนุญาตกราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมสมชายหาญนิรันดร์ ประธานกรรมาธิการ ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทั้งสองท่านนะครับที่ชี้ประเด็นก็จะมีสองจุดนะครับ ก็จุดแรกก็คือเรื่องของการขึ้นทะเบียนก็คือก็ต้องเป็นผู้แทนชาวไร่อ้อยต้องเป็นชาวไร่อ้อยนะครับนั่นก็คือ หลักการ แต่จะมาจากไหนนั้น ซึ่งท่าน สมชาย ชาญณรงค์กุลก็ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับก็บอกว่าจะต้องขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนที่สองก็คือท่านกิติศักดิ์รัตนวราหะนะครับท่านก็บอกว่าชาวไร่อ้อยต้องเป็นชาวไร่อ้อย นอกเหนือนั้นก็ควรจะเป็นทั้ง สมาคมชาวไร่อ้อยหรือชุมนุมสหกรณ์ชาวไร่อ้อยด้วยนะครับ ซึ่ง การขึ้นทะเบียนกันต้องขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เหมือนกับท่านสมชายนะครับมันก็มีอยู่สองประเด็น ซึ่ง ในขั้นนี้ตอนแรกเราก็เข้าใจกันนะครับแต่เราคิดว่าหลักการของผู้แทนชาวไร่อ้อยต้องเป็นชาวไร่อ้อยเป็นหลักนะครับอันนั้นไม่ว่าจะมาจาก จะเป็นในรูปของสมาคมหรือชุมนุมสหกรณ์หรือทั้งหมดนะครับชุมนุมสหกรณ์ชาวไร่อ้อยก็คือชาวไร่อ้อยนะครับส่วนเรื่องการขึ้นทะเบียน ของแต่จะมีการขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้เกิดความกระจ่างเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางกรรมาธิการท่านณรุณนะครับสุขสมาน กับท่านบุญทิน โคตรสิริช่วยชี้แจงในเรื่องนี้สั้นๆนะครับท่านครับเพราะเรื่องนี้เราคุยกันมานานนะครับ
ครับ กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมนายณรุณสุขสมาน รองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในฐานะกรรมาธิการนะครับ ในประเด็นเรื่องการขึ้นทะเบียนชาวไร่อ้อยนะครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.ขอเรียนชี้แจงว่า ในระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายซึ่งมีพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายพ.ศ. 2527 ที่เป็นกฎหมายใช้บังคับ กำกับดูแลทั้งชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างกัน อยู่ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือชาวไร่อ้อยในด้านต่างๆมีกฎหมายและระเบียบที่กำหนดให้ผู้ซึ่งปลูกอ้อยเพื่อส่งให้กับโรงงานน้ำตาล ต้องมีการขึ้นทะเบียนไว้กับสอน.นะครับอยู่แล้วโดยพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายพ.ศ. 2527 มาตรา 4 และมาตรา 35 ได้มีการกำหนดว่า ผู้ซึ่งปลูกอ้อยเพื่อส่งให้กับโรงงานน้ำตาลทรายจะต้องจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อยไว้กับสอน.นะครับ ตามระเบียบที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกำหนด ซึ่งคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ใช้อำนาจตามมาตรา 17 วงเล็บ 5 และมาตรา 35 วรรค 2 กำหนด ระเบียบคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายว่าด้วยการจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและ หัวกลุ่มชาวไร่อ้อยพ.ศ.
2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้ชาวไร่อ้อยมาขึ้นทะเบียนไว้กับสอน.เพื่อที่สอน.จะได้มีการกำกับดูแลและให้ความช่วยเหลือชาวไร่อ้อยในด้านต่างๆได้อย่าง ถูกต้องครบถ้วนต่อไป ปัจจุบันมีชาวไร่อ้อยได้ขึ้นทะเบียนไว้กับสอน.ประมาณ 300,000 กว่ารายแล้วนะครับ ส่วนกรณีที่ชาวไร่อ้อยต้องการขึ้นทะเบียน เกษตรกร กับหน่วยงานอื่นเช่นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชาวไร่อ้อยก็สามารถขึ้นทะเบียนได้ตามกฎหมายอื่นๆที่กำหนดไว้ ในประเด็นนี้เกี่ยวกับคุณสมบัติการเป็นผู้แทนชาวไร่อ้อย เพื่อ ปฏิบัติหน้าที่กรรมการในคณะกรรมการชุดต่างๆเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาวไร่อ้อยและพัฒนาให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศมีความมั่นคงยั่งยืนต่อไปนั้น เมื่อชาวไร่อ้อยมีอยู่เป็นจำนวนมากและไม่สามารถให้ทุกคน ร่วมกันเป็นกรรมการใน ได้นะครับตามพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย 2527 จึงได้มีการกำหนดให้ <coughs> สถาบัน ชาวไร่อ้อยซึ่งเป็นการรวมกลุ่มกันของชาวไร่อ้อย และจะต้องมีการจดทะเบียนไว้กับสอน.ตามระเบียบและประกาศที่คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายกำหนด เพื่อให้เป็นตัวแทนของชาวไร่อ้อยในพื้นที่ต่างๆโดยผู้ที่สามารถจะมาจดทะเบียน เป็นสถาบันชาวไร่อ้อยตามพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย 2527 ได้นั้น จะต้องเป็นสมาคมสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลไว้ตามกฎหมาย และต้องมีคุณสมบัติตาม <coughs> ระเบียบที่คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายกำหนดไว้ <coughs> และนับตั้งแต่มีการบังคับใช้ พระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย 2527 เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน จะเห็นว่า สถาบันชาวไร่อ้อยที่จัดตั้งตามพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทรายปี 2527 จะมีที่มาจาก เกษตรกรชาวไร่อ้อยในพื้นที่ที่รวมตัวกันจัดตั้งเป็นสมาคมสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกร และมาขอจดตั้งเป็นสถาบันชาวไร่อ้อยตามพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทราย ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็มีทั้งสมาคมและสหกรณ์ที่สามารถปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และได้รับการจดทะเบียนเป็นสถาบันชาวไร่อ้อย ดังนั้น ผู้แทนชาวไร่อ้อยที่ได้รับการเสนอชื่อจากสถาบันชาวไร่อ้อย ก็จะเป็นผู้แทนที่ได้มาจากองค์กรต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดไว้ และจะมีความเข้มแข็ง และมีความสามัคคีที่สามารถผลักดันเรื่องต่างๆให้เกิดประโยชน์กับชาวไร่อ้อยได้ดีที่สุด ดังนั้นการที่จะมาจดทะเบียนเป็นสถาบันชาวไร่อ้อยได้ จึงจำเป็นจะต้องมีการกำหนดคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ต่างๆ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อ ไม่ให้สถาบันชาวไร่อ้อยมีจำนวนที่น้อยเกินไปหรือมากเกินไป จนทำให้ขาดความมีเอกภาพและความเข้มแข็งในหมู่ชาวไร่อ้อย ในการที่จะรักษาผลประโยชน์ให้กับชาวไร่อ้อยทั้งประเทศ และ การดำเนินการ ของสถาบันชาวไร่อ้อยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ได้พิสูจน์ถึงความเข้มแข็งและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาวไร่อ้อย จากที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนั้น การเสนอชื่อผู้แทนชาวไร่อ้อยตามพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย 2527 ที่ถูกเสนอโดยสถาบันชาวไร่อ้อย จึง <coughs> มีความเหมาะสมดีอยู่แล้ว ดังนั้น ร่างมาตรา 6 แก้ไขมาตรา 11 ที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบและคณะกรรมาธิการไม่ได้มีการแก้ไข จึงมีความเหมาะสม และไม่ทำให้เกิดปัญหาในการปฏิบัติแต่อย่างใด ขอบพระคุณครับ